ถึงเสียงผมมันไม่ดี หมาเยี่ยวรดสังกะสียังเพราะกว่า แต่เพลงผมฟังแล้วมันฮา พ่อแม่พี่น้องจ๋ามารับฟัง ชื่อเพลงสีกาจ๋า ตั้งแต่รังสิตไปจนติดรามอินทรา ยังมีสีกาและชื่อว่านางก๊อฟ แม่รับจ๊อบ เธอชอบออฟกับพระ แถมชอบดูจำบะกับพระที่ไม่ดี สะพานสาย 7 เชื่อมเขตละขิง ยังมีสมิงชื่อจริงๆ ทิดแย้ม วันเสาร์วันอาทิตย์ สีกาเขาติดมากมาย แต่เดี๋ยวนี้เขาย้ายไปสบายในคุก ทิดแย้มระหว่างเป็นข่าว โยมก๊อฟหน้าขาวอ้วนเตี้ยพุงป่อง ผัดหน้าทาแก้มเสียแดง ยืนคอยทิดแย้ม อยู่ที่ริมคลอง ใส่แกงแล้วก็ผักแว่น ให้กับทิดแย้ม ได้ชิมลิ้มลอง รอยยิ้มและเสียงจีจะ ทำให้ผู้เป็นพระต้องจอดรถลงมามอง พระเล็กพระใหญ่ละมากันเป็นตับ ทิดแย้มต้อนรับด้วยรอยยิ้มย่อง พระเจ้าชู้มันผิดศีล แย้มไม่ได้ซื้อโยมกิน แต่อยากจะเป็นเจ้าของ แย้มแกล้งถามถึงความในใจว่าน้องก๊อฟมีใครอยู่ในหัวใจไหมน้อง เพลินคุยอยู่กับก๊อฟจ๋า นั่นทิดแย้มแกมาตั้งท่าคอยจ้อง แย้มพูดจาทำท่าขรึมๆ พระใหญ่พระหนุ่ม นั่นกลุ่มไม้พอง น้องก๊อฟคนนี้เธอคงจะมีเจ้าของ สิกขาบทนั้นฮ้องโอแม่แตงเท้าตาย ทิดแย้มวันนั้น เดินผ่านสีกา จนมาเจอหน้า น้องก๊อฟนั่นไง น้องก๊อฟเธอยิ้มมองก็อิ่มหัวใจ ต้องลาสิกขาไป ติดคุกหลายปี ขอบคุณครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับ ดูได้ในยูทูบ ติ๊กต็อก แท็กซี่พาแดก สวัสดีครับ เราไม่ดูถูกนะครับ พระดีก็มี พระไม่ดีก็มีนะครับ